สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องยูเครนรัสเซียนะคะ สงครามซึ่งเริ่มได้สี่วันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เจรจาครั้งสำคัญนะคะ แล้วก็ครั้งแรกเลยนะคะ ผู้นำสองประเทศก็ได้มานั่งโต๊ะเจรจาคุยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่รัสเซียนะไม่สามารถที่จะยึด ครองสี่จังหวัดซึ่งเป็น กุญแจสำคัญนะคะ ตามยุทธศาสตร์ที่จะไปรวบหัวรวบหางยูยูเครนเนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วนะคะ ไม่ปอกกล้วยเข้าปากแล้วนะคะ เพราะว่าประชาชนเขาโต้กลับนะคะ สู้กลับนะคะ สู้ยิบตานะคะ ยูเครนสู้ยิบตาเลยนะคะ ทำระเบิดขวดนะคะทำใช้กันเองแล้วจู่โจมแบบกองโจรนะนะคะ โดยที่ทหารรัสเซียก็เคลื่อนทัพใช่ไหมคะ ซ้อมเสบียงพร้อมรถขนาดใหญ่ รถถังขนาดใหญ่ ปืนใหญ่นะคะ แต่ว่า พวกยูเครนเนี่ยที่เป็นทหารจู่โจมนะคะ ก็ใช้วิธีซุกซ่อนตัวนะคะ แบบกองโจรนะคะ ถ้าพอเจอโอกาสสำคัญก็โยนระเบิดใส่เลยนะ ก็ทำให้การเคลื่อนทัพของรัสเซียเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วเสียหายล้มตายระเนระนาดเลยนะคะ แล้วก็เสียหายมาก วงเสบียงเนี่ยเสียหายมาก ทหาร บางส่วนนะคะ ก็มอบตัวกับ ยูเครนแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยถึงกับประกาศเลยว่าถ้าหากว่ายังแข็งข้ออยู่จะใช้ ขีปนาวุธนิวเคลียร์ทันทีนะคะ เพราะว่าเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ถ้าหากว่ายังขัดขืนอยู่ยังสู้ต่อต้านอยู่อย่างนี้นะคะ แน่นอนนะฉันจะต้องใช้ อะไรอะไม้ตายนะคะ ใช้ไม้ตายคือขีปนาวุธนิวเคลียร์เนี่ยฉะนั้นเมื่อใช้ อาวุธสงครามรุนแรงขนาดนี้ ทั่วโลกย่อมประณามรัสเซียแน่นอนนะคะ แล้วมันก็จะก่อให้เกิดสงครามครั้งที่สามแน่นอนเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีการใช้อาอาวุธนิวเคลียร์นะกับประชาชนนะคะ คิดดูว่าเมืองทั้งเมืองอาจจะต้องยุบเป็นหน้ากลองนะคะ ประชาชนจะต้อง ล้มตายเพราะเหตุนี้ ฉะนั้นการที่ ยู เอ็น ก็เลยบอกมาเจรจากันนะ ต้องเจรจากันนะ ตกลงกันได้ไหมนะคะ ฉะนั้นมันก็ไม่ง่ายนะคะ สงครามก็ไม่ง่าย แล้ว ผู้คนล้มตายทหารล้มตายเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีหน่วยที่จะไปเก็บ ศพทหารซึ่งล้มตายนะคะมันเป็นภาพที่อเนจอนาถมากนะคะ อเนจอนาถมากว่าตายแล้วนะแทนที่จะเก็บศพเขาเนี่ยกลับสู่ประเทศตัวเองให้พี่น้องครอบครัวเขาเนี่ยได้ทำพิธีให้สมเกียรติที่เขาเป็นทหารนักรบของ รัสเซียแต่ไม่เป็นเช่นนั้นนะคะคุณตายตรงไหนคุณนอนตายตรงไหนก็เป็นอาหารของ เหยี่ยวกาไปนะคะไม่เอากลับนะคะตายก็คือตายไปเลยเนี่ยคือ ความโหดร้ายของสงครามนะคะนั้น ซี เอ็น เอ็น ก็เสนอสงครามทั้งวันนะคะบอกว่าประชาชนมีความคิดเห็นยังไงในกรณีที่รัสเซียเนี่ย เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะมาครอบครองนะคะจะมายึด ยูเครนเนี่ยคุณคิดยังไงมาทำสงครามเอาเมืองเขาคิดยังไงนะคะ กระทบกับพวก คุณแค่ไหนนะให้โทรศัพท์มานะคะก็มีโทรศัพท์เข้ามาทั้งวันนะนะคะออกมานะส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยนะคะ แล้ว ตอนนี้มันมันกระทบทั่วโลกแหละนะคะเพราะน้ำมันแพงทองแพงนะคะข้าวของแพงข้าวยากหมากแพงนะคะมันกระทบแน่นอนนะคะเราเห็นว่าน้ำมันนี่ขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานะกระทบนะคะฉะนั้นสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันก็เกิดจากชนวนเล็กๆอย่างนี้แหละนะมันก็ไม่ได้เล็กหรอกมันก็ใหญ่นะคะแล้วการที่ว่ารัสเซียเนี่ยจะไปยึดครองยูเครนเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมนะคะเพราะหลังจากที่แยกตัวมาเป็นอิสระเป็นรัฐอิสระของแต่ละประเทศก็ พ้นจากการครอบครองของรัสเซียแล้วนะคะก็ประกาศเป็นรัฐอิสระเมื่อประกาศเป็นรัฐอิสระเขาก็ต้องเลือกระบอบการปกครองที่เขาต้องการนะคะมันเขาเลือกเขาเลือกเป็นระบอบประชาธิปไตย ก็เป็นเรื่องของเขานะคะแต่จะมาอ้างว่าอุ้ยฉันต้องการที่จะได้ประเทศของยูเนี่ยเพื่อที่จะมาเป็นกันชนประเทศในยุโรปจริงๆแล้วเป็นข้ออ้างเฉยๆนะคะเพราะว่าในยุโรปเขาก็ไม่ได้มา จะมา กระหายสงครามนะคะเขาไม่ใช่อย่างรัสเซียรัสเซียเนี่ยต้องการที่จะประกาศตัวเองว่าฉันเป็นผู้นำมหาอำนาจของโลกคนใหม่นะคะการที่เขาทำสงครามยึดครองกับยูเครนก็เพื่อที่จะ ประกาศว่าเขาเนี่ยคือมหาอำนาจของโลกคนใหม่นะคะเพราะว่า ยู เอ็น ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นาโต้ก็ไม่เป็นแค่เสือกระดาษนะคะเพราะว่าทุกคนทั่วโลกไม่ว่าอเมริกายุโรปนะเอเชียทั้งหมดต่างก็สะบักสะบอมจากสงครามโควิดแล้วนะคะจะเอาพละกำลังที่ไหนไปคิดจะไปสู้รบไป ต่อกันไปรบราฆ่าฟันกันมันเรื่องไร้สาระแล้วนะคะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูแลประชาชนนะสหรัฐเขาก็ เขาก็ขายอาวุธเขาไม่ดีเหรอที่เขาจะต้องมาปกป้องยูเครนยูเครนก็ต้องปกป้องประเทศตัวเองสิก็ถูกต้องแล้วตอนนี้ ประชาชนชาวยูเครนเนี่ยก็ลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเองนะคะจนกระทั่งรัสเซียเนี่ย ไม่สามารถยึดครองสี่หัวเมืองที่ต้องการได้นะคะ ถึงกับต้องประกาศว่าฉันจะต้องใช้อาวุธรุนแรงกับอยู่ไม้ตายคืออาวุธ นิวเคลียร์นะคะฉะนั้น การเจรจาจะเป็นอย่างไรนะคะก็พรุ่งนี้ก็คงจะมีข่าวมาให้ให้ให้ดูนะคะ ตอนนี้มาถามว่าประเทศไทยควรวางตัวยังไงนะคะแน่นอนว่าเราจะไปเข้าข้างฝ่ายโน้นก็ไม่ได้ฝ่ายนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ารัสเซียก็คือมิตรประเทศของเรามหามิตรมาช้านานนะคะตั้งแต่รุ่นรัชกาลที่ห้านะคะแถมยังเเป็นอะไรอ่ะเป็นดองกันอีกนะคะ พระราช ราชวงศ์เชื้อสายราชวงศ์ก็ มีเชื้อสายของรัสเซียนะมาอยู่ในครอบครัวของ ราชวงศ์ นะคะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเมืองพี่เมืองน้องดูแลกันนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราก็ไม่ รัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะ เลือกข้างได้นะคะถ้าเลือกข้างรัสเซียยุโรปก็โกรธอีกนะคะมีผลกระทบกับการค้าขายการท่องเที่ยวทุกอย่างนะคะอเมริกาก็ไม่พอใจอีกนะฉะนั้นถ้าเรา เลือกยูเครนน่ะ รัสเซียก็ไม่พอใจอีกนะเราก็เลยกลายเป็นจีนก็ไม่พอใจอีกนะมันก็กลายเป็นผลเสียทั้งหมดนะฮะฉะนั้นการที่เราเป็นกลางก็ดีที่สุดแล้วนะคะ อ่าและตอนในขณะที่โลกกำลังพุ่งเป้าไป ที่รัสเซียนะคะยูเครนจะเอายังไงไงนะ จีนนะคะ ดูท่าทีของจีนตอนนี้นะคะ จีนก็เริ่มแล้วนะเริ่มที่จะรวบหัวรวบหางไต้หวันแล้วในขณะที่โลกก็กำลังจ้องมองยูเครนกับรัสเซียจีนก็ค่อยๆขยับแล้วตอนนี้หลังจากที่ เตือนไต้หวันมาหลายปีแล้วนะสามปีได้แล้วที่ชัดเจนนะคะว่า เรามารวมกันเถอะเราเป็นพี่น้องเดียวกันเราสายเลือดเดียวกันเราควรที่จะเป็นหนึ่งประเทศจะสองระบบก็ได้นะขนาดว่ามีท่าทีที่บอกว่าเอ่ออะไรอะละมุนละม่อมนะ อ่าคล้ายว่าไม่ให้อะไรไม่รุนแรงไม่บังคับขู่เข็นให้ตัวเลือกนะฮะ จะสองระบบก็ได้แต่ไต้หวันไม่เอายังไงไงก็ไม่เอานะเตรียมพละกำลังเตรียมฐานกำลังต่างๆพร้อมไว้หมดเลยนะคะแต่ว่าจีนนั้นน่ะก็คงจะไม่ใช้วิธีรุนแรงหรอกเพราะเขาถือว่าเป็นประเทศที่มีสายเลือดเดียวกันอันนี้จริงนะคะถึงแม้ว่าคุณจะไป แยกประเทศแล้วแต่การแยกประเทศของไต้หวันก็มีประเทศที่รับรองรับรองการเป็นประเทศอิสระไม่กี่ประเทศนะคะ ยู เอ็น ยังไม่รับรองนะคะฉะนั้นก็กลายเป็นรัฐอิสระเฉยๆนะไม่ไม่ยังไม่เป็นประเทศฐานะของไต้หวันยังไม่เป็นประเทศฉะนั้น ไต้หวันก็เสียเปรียบตรงนี้แหละนะคะถ้าจีนจะเอาคืนนะคะฉะนั้นจีนน่ะเขาเอาแน่นอนแล้วตอนนี้ก็บินไปโฉบไปโฉบมานะคะล่องเรือไปล่องเรือมานั่นแหละนะคะก็ใกล้แล้วนะใกล้ที่จะรวบหัวรวบหางนะคะหลังจากที่เสร็จภารกิจจาก โอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยจีนก็มีเวลาที่จะเตรียมพร้อมแล้วนะคะเพราะว่าไม่เอาตอนนี้เอาตอนไหนนะคะทุกประเทศกำลังอ่อนแอนะคะอเมริกาก็อ่อนแอเพราะว่าสงครามโควิดยังไม่จบนะคะแล้วประเทศอื่นๆหรือพันธมิตรอื่นก็ยังอ่อนแอยุโรปทั้งยุโรปก็เจ็บป่วยกันนะคะเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลฉะนั้นไม่เอาตอนนี้เอาตอนไหนนะแล้วจีนก็ คล้ายว่าดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะโควิดก็รักษาให้หายเร็วที่สุดพร้อมที่จะจู่โจมแล้วนะคะฉะนั้นอีกไม่นานเลยนะคะเราจะเห็นสงครามยูเครนก็จะอาจจะต้องจบลงนะคะเพราะว่าไม่ต้องการสูญเสียนะคะเพราะว่าปูตินเอาจริงนะปูตินเอาจริง แล้วก็ จีนก็เอาจริงเหมือนกันหลังจากที่ เตือนมาหลายหนแล้วว่าเรามา เป็นประเทศเดียวกันเถอะนะคะแล้วก็คอยดูต่อไปนะคะ ฉะนั้น เราก็มาดูประเทศเราบ้างนะคะ ประเทศเราก็ ตอนนี้เรื่องมีเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ รัฐสภาก็ เพิ่งปิดไปนะคะแล้วก็ผ่านสามร่างนะคะก็คือ พระราชบัญพระราชบัญญัติประกอบการเลือกตั้งนะคะ ของฉบับของ กกต.นะคะ แล้วของคณะรัฐมนตรีนะคะที่ว่าเสนอให้มี primary vote ทั่วประเทศนะคะก็ยังยืนเรื่องเดิมอีกนะคะ แล้วก็ การแบ่งสสแบ่งกันยังไงแบ่งเขตยังไงนะคะก็ควรที่จะเอาสสพึงมีนะนะคะเพราะว่าถ้าสสพึงมีเนี่ยมันก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ยเออ เอ่อ การเลือกตั้งเนี่ยนะคะ มันไม่ให้ พรรคใดพรรคหนึ่งได้โดดขึ้นไปเป็น ล้ำหน้าคนอื่นเขาอะนะคือคุณพึงมีเท่าไหร่คุณได้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่คุณไปเอาเปรียบเขาคุณเป็นพรรคใหญ่อย่างเงี้ยนะคะนั้นพรรคเล็กก็ยังมีโอกาสได้เติบโตนะที่น่าดีใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ จึงอยู่ว่ากระบวนการการแก้รัฐธรรมนูญนี้มันก็กำลังเดินหน้าว่างั้นเถอะเดินหน้าไปจนกระทั่งจะโหวตวาระสองวาระสามแล้วนะคะมันจะแก้ไข เรียบร้อยแล้วก็จริงนะคะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่ง คุณหมอระวีเนี่ยพรรคเล็กเนี่ยไม่ยอมนะคะถือว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการละเมิดสิทธิ์ของพรรคเล็กนะซึ่งทำให้พรรคเล็กเนี่ยได้เสียผลประโยชน์นะเป็นการละเมิด เป็นการบังคับนะคะ ให้พรรคเล็กเนี่ยต้องยอมจำนนนะคะก็เลยเอาเรื่องนี้ไป ร้องเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะว่า ไม่ยุติธรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี้ยเป็นการแก้ไขที่ไม่ยุติธรรมนะแล้วก็เป็นการผิด รัฐธรรมนูญนะคะว่าการที่คุณ มาแก้บอกว่าแก้ มาตราเดียวก็กลายเป็นแก้สองสามมาตราตามมานะมันก็ผิดผิดขั้นตอนแล้วนะขอให้ยับยั้งนะคะ ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะเห็นเป็นอย่างไรก็คงอีกไม่นานนะคะแล้วก็เมื่อ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยอาจจะ ปล่อยเลยไปเลยไม่มีคำตอบแต่ว่าพรรคเล็กก็ยังสามารถที่จะ เอาเรื่องนี้ขึ้น ต่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาได้เช่นกันฉะนั้นไม่ว่าจะผลตอบรับจากผู้ตรวจการแผ่นดินจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะหรือจะส่งต่อให้หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มี ความหมายอะไรเพราะว่าพรรคเล็กก็ยังจะสามารถ ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ถึงมือศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยว่าการใช้บัตรสองใบเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิ์ของพรรคเล็กคะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงตกน้ำนั้นฉะนั้นไอ การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็อาจจะล้มเหลวทั้งหมดนะคะ อาจจะต้องโมฆะทั้งหมดแล้วก็กลับมาใช้ บัตรใบเดียวเหมือนเดิมนะคะหลังถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาว่าผิดรัฐธรรมนูญที่พวกคุณแก้ไปทั้งหมดเนี่ย เสียเวลาเปล่าผิดรัฐธรรมนูญแน่นอนนะคะฉะนั้นก็เรายังมีความหวังลุ้นให้พรรคเล็กนะคะได้มีโอกาสเกิดนะคนดีๆได้มีโอกาสเกิดไม่ใช่ หน้าเก่าๆอยู่คอกเก่านะเจ้าของสุนัขคนเก่านะเราไม่เอาแล้วอย่างนั้นเราไม่ชอบแล้วนะคะฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่า ถึงแม้ว่าเขาจะแก้จนเสร็จแล้วก็จริงนะคะมันก็ แก้มาทุกฉบับแล้วไม่ว่าจะลงปรมาภิไธยมากี่ครั้งก็แก้กันอยู่อย่างนี้นะคะฉะนั้นถึงยังไงก็ต้องแก้ได้อยู่แล้วนะคะก็รอลุ้นกันเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ